เอาละก็สวัสดีทุกท่านที่หลงทางมายังช่องนี้ทั้งชาวไทยและสปป.ลาวทุกคนเลยครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นเนื้อหาบางส่วนของมหาศึกคนชนเทพตอนที่ 49 เนื้อหาดังกล่าวอาจจะไม่ถูกต้อง 100% ยังไงก็ต้องรอติดตามฉบับเต็มออกมาอีกครั้งหนึ่ง งั้นเราก็ไปรับชมเนื้อหากันต่อเลยดีกว่า หลังจากการปะทะกันอย่างดุเดือดระหว่าง buddha และเซโรฟุกุด้วยเมตตาแห่งพุทธองค์ buddha สามารถช่วยให้เซโร่บรรลุสัจธรรมได้นั่นคือความสุขที่แท้จริงความสุขที่เขาแสวงหามาตลอดเซโร่ได้แปรเปลี่ยนกลับไปเป็นร่างเด็กอีกครั้งหนึ่งร่างของเทพเจ้าผู้แสนดีและโอบอ้อมอารีและทั้งคู่ก็ดวลกำปั้นกันอย่างมีความสุขเซโร่นอนแผ่หลากลางลานประลองใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความสุขความโชคร้ายหายไปจากร่าง ภาพลักษณ์ของอดีตเทพเจ้าแห่งโชคลาภผู้ไร้เดียงสาได้กลับคืนมาฝ่ายมนุษย์ รู้สึกทึ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเบื้องหน้าจากพุทธานุภาพของ buddha และพวกเขาต่างเชื่อมั่นว่านี่คือชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ตัดภาพมาที่เซโร่เซโร่ได้แสดงออกถึงความสุขอย่างแท้จริง ฉันได้เจอคนที่เข้าใจฉัน และฉันได้ตัวตนที่แท้จริงของฉันกลับมาอีกครั้ง ดูเหมือนเรื่องราวในคู่ที่ 6 จะดำเนินมาถึงจุดที่เรียกว่า Happy Ending เซโรฟุกุที่กำลังนอนดื่มด่ำกับความสุขของตนเองอยู่นั้น บัดนี้ความผิดปกติได้เกิดขึ้น ใบหน้าของเซโร่เริ่มบิดเบี้ยวเขาทั้งสองที่อยู่บนหัวนั้นเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตเขาทั้งสองหลุดออกจากศีรษะร่างกายของเซโร่มีเขาแทงทะลุออกมาเหล่ากองเชียร์ต่างตื่นตระหนกกับเหตุการณ์เบื้องหน้านอกจากนั้น ดูเหมือนมีบางอย่างกัดเซาะภายในร่างกายของเซโร่และเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วจากนั้นก็ผุดออกมาจากร่างกายของเซโร่ buddha ถึงขั้นผงะต่อเหตุการณ์เบื้องหน้า สถานการณ์เริ่มผิดปกติ เนตรอย่างอนาคตของ buddha ไม่สามารถเห็นได้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นเซโร่พยายามต่อต้านเขาขอความช่วยเหลือท่าน buddha ช่วยกระผมด้วย buddha พยายามช่วยเหลือแต่ก็สายเกินไปเซโร่ถูกมังกรทั้งสองที่ออกมาจากร่างของตนเข้าครอบงำมังกรทั้งสองเข้าล้อมเซโรฟุกุมันได้เคลื่อนไหวอย่างรุนแรงและสร้างแรงกดดันและมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์รูปทรงเป็นเหมือนไข่ขนาดใหญ่ มีเสียงหัวใจดังอยู่ภายในทั้งเทพเจ้าและมนุษย์ ต่างก็ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นณลานประลองสถานการณ์เริ่มเลวร้ายไปทุกขณะ และในที่สุดไข่ก็เริ่มฟักออกมา ร่างกายที่เริ่มเผยออกมาทีละนิดดูไม่เหมือนกับเซโรฟุกุเลยสักนิด เกิดบ้าอะไรขึ้นภายในไข่นั้นสีหน้าของ buddha นั้นแปรเปลี่ยนเป็นการตกตะลึง buddha กระโดดถอยหนีนั่นเป็นเพราะเห็นอนาคตเหรอไม่ ไม่เลยร่างนี้แตกต่างจากเซโร่อย่างสิ้นเชิงท้ายที่สุดแล้วแม้ buddha จะมีเนตรอย่างอนาคตกลับไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลยทำไมเทพตนนี้ถึงมาปรากฏกายที่นี่ ในตอนนี้ตัวตนที่ถือกำเนิดจากไข่ประหลาดนั่นดูเหมือนจะเป็นคู่ต่อสู้ของบุดด้าที่เนตรอย่างอนาคตใช้ไม่ได้ผลเทพผู้เป็นใหญ่อยู่เหนือความชั่วร้ายทั้งปวงงั้นผมขอเรียกว่าพญามารก็แล้วกันนะซึ่งจะสอดคล้องกับพระพุทธศาสนาซึ่งพญามารตนนี้ชื่อว่าท้าวสวัตตีซึ่งเป็นจอมเทพผู้ปกครองสวรรค์ชั้น6พระพุทธเจ้านั้นได้ตรัสเรียกว่ามารผู้มีบาปเพราะเป็นมารที่ชอบมาผจญผู้ที่จะกำลังทำความดีต่างๆพล็อตเรื่องเข้ากับเซโรฟุกุพอดีเป๊ะ ตัดภาพกลับไปที่ห้องพักนักกีฬา เจ้าของห้องกำลังนั่งรับชมผ่านจอมอนิเตอร์ และเป็นตัวแทนฝั่งทวยเทพนามนั้นก็คือเบลเซบับหนึ่งในเทวทูตตกสวรรค์ผู้ได้รับสมญานามว่าพญาแมลงวันหนึ่งในบาปมหันต์7ประการของศาสนาคริสต์ บาปแห่งตะกะ ดูเหมือนว่าเบลเซบับที่นั่งดูเหตุการณ์การประลองของคู่ที่6อยู่นั้น จะเข้าใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างดี จากที่ผมตีความหมายเบลเซบับได้อธิบายเอาไว้ว่ามันเป็นตำนานใต้พิภพ โลกใต้พิภพอาจเป็นพื้นที่แห่งสวรรค์หรือบางทีอาจเป็นพื้นที่ส่วนมืดของเหล่าทวยเทพที่อาศัยอยู่ไอ้เจ้านั่นคือตัวประหลาดที่เพิ่งตกจากสวงสวรรค์ชั้น6ซึ่งข้อความตรงนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าตีความหมายถูกหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าความหมายมันเป็นแบบที่ผมตี ก็แปลว่าศัตรูที่บุดด้าเผชิญอยู่อาจจะเป็นพญามารจากสวงสวรรค์ชั้น6ตามศาสนาพุทธก็ได้ตัดกลับมาที่เหตุการณ์ตรงหน้าก่อนเซโรฟุกุในตอนนี้ไม่หลงเหลือสติอะไรเอาไว้อีกแล้วเขาถูกครอบงำร่างกายและจิตใจโดยสมบูรณ์เหมือนเป็นเหตุการณ์บังคับให้บุดด้าต้องฆ่าเซโร่ทางอ้อมไม่รู้ว่ามีหนทางอื่นที่จะช่วยเซโร่ได้ไหมและอีกหนึ่งจุดก็คือ ทั้งคำพูดและท่าทางของเบลเซบับล้วนแฝงไปด้วยพิรุธและเหมือนว่า เบลเซบับนั้นอาจจะรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเหตุการณ์ผิดปกติที่เกิดขึ้นกับเซโรฟุกุหรือว่าหมอนี่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าวหรือเป็นแค่พล็อตฉากเปิดตัวให้ดูเท่เฉยๆและพล็อตเรื่องของบุดด้าในมหาศึกคนชนเทพก็มีความเกี่ยวข้องกับพระเยซูถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เฉลยอะไรออกมา ส่วนพระเยซูในศาสนาคริสต์ก็มีความเกี่ยวข้องกับปีศาจแห่งตะกะเบลเซบับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดี